สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมายจากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์จัดให้ดีของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับผ่าน app KMA โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับอัปเดตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดบัญชีศูนย์บาท อายุ สิบสอง ปีก็เปิดบัญชีได้นะครับ คุณสมบัติผู้ที่จะเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์จัดให้ดีนะครับ หนึ่ง ต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุระหว่าง สิบสอง ถึง เจ็ดสิบ ปี สอง ไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมเป็นคณะบุคคลได้ สาม สามารถเปิดบัญชีออมทรัพย์จัดให้ดีออนไลน์ได้ สาม บัญชีต่อรายลูกค้านะครับ สี่ ไม่เป็นบุคคลจัดอยู่ในกลุ่มผู้ที่ต้องสงสัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ เมื่อคุณสมบัติของเราครบถ้วนเบื้องต้นแล้วนะครับ เรามาเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์จัดให้ดีไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ให้เราดาวน์โหลด app KMA ของธนาคารกรุงศรีอยุธยา แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ กดตรงที่แบนเนอร์ด้านล่างนะครับ บัญชีจัดให้ดี อ่านเงื่อนไขและคุณสมบัติต่างๆ แล้วกดเปิดบัญชี กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขทั้งหมด และกดถัดไปนะครับ อ่านรายละเอียดจัดการข้อมูลส่วนบุคคลและกดถัดไป กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อเอาไว้รับรหัส โอ ที พี แล้วกดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ท่านกรอกรหัส โอ ที พี หก หลักที่ส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านกรอกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ กดถัดไปเพื่อเริ่มเปิดบัญชี กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็กดถัดไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกช่องทางการยืนยันตัวตน ในที่นี้ผมขอเลือกยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานำบัตรประจำตัวประชาชนไปที่จุดบริการยืนยันตัวตน iConfirm นะครับ หรือที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้นะครับ บอกกับพนักงานว่ามายืนยันตัวตนเปิดบัญชีธนาคารกรุงศรีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางช่วงบางตอนนะครับ อาจจะไม่มีรูปภาพมาประกอบนะครับ พอดีผมไม่ได้แคปหน้าจอเอาไว้ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ กรอกข้อมูลเพื่อเปิดบัญชี แล้วก็กดถัดไป เลือกธุรกรรมที่คาดว่าจะใช้บริการนะครับ แล้วก็กดถัดไป กดยืนยันการเปิดบัญชีเงินฝาก ยืนยันตัวตนด้วยเทคโนโลยีจดจำใบหน้านะครับ ตั้งรหัสพินหกหลักเพื่อเข้าใช้งาน app KMA นะครับ ยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่ง เปิดบัญชีสำเร็จกดเสร็จสิ้นเพื่อเริ่มต้นการใช้งานบัญชีออนไลน์นะครับ เมื่อเราเปิดบัญชีออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงิน เช่น ฝาก โอน ถอนจ่าย และสามารถสมัครบัตร เอ ที เอ็ม เพื่อเอาไว้กดเงินสดก็ได้นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการเปิดบัญชีออนไลน์จัดให้ดีผ่าน app KMA ของธนาคารกรุงศรีนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์ของท่านนะครับ จะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ